สุดยอดครับวันนี้สุดยอด
กิจกรรมที่ดีนะครับ
ยอดเยี่ยมครับ
พุทธัง อิมินาทัสสะโตอะระหะโตสัม
สุดยอดครับคาราวานโตโยต้าวันนี้ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมกับโตโยต้าครั้งนี้ครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับทำให้เราได้ พบปะผู้คนแล้วก็การกิจกรรมของโตโยต้าครั้งนี้ก็หลายๆคนมีส่วนร่วมก็รู้จักสมรรถนะของรถครับผม
ยอดเยี่ยมครับ
สุดยอดแรงดีครับแรงดีประหยัดน้ำมันครับผม
สมรรถนะในการขับตอบสนองดีมากแรงดีแล้วก็นุ่มนวลครับผม
ก็ดีครับ
ประหยัดน้ำมันได้เยอะเลย
ถ้าขับตามปกตินะครับผมว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับยิ่งขับในท้องถนนที่ไม่มีภูเขาหรือว่าทางที่เรียบๆนะครับสามารถประหยัดน้ำมันได้เยอะครับ
ประหยัด
อยากให้มีครับ
อยากให้จัดบ่อยๆนะครับ
โตโยต้าจัดเรื่อยๆนะครับ